เอาละครับพวกคุณจะทำได้หรือไม่นะครับเป็นเรื่องของฟ้ายงอีกแล้ว
อีกแล้ว
ฟ้ายงเนี่ยนะครับเคยเป็นตัวแทนโรงเรียน
ครับ
เข้าร่วมกิจกรรมจนเจอพิธีกรชื่อดังครับ
โอเคค่ะก็คือเรื่องนี้เนี่ย ไม่ได้บอกว่าเจอดีกว่าบอกว่าร่วมงานด้วยดีกว่าค่ะคือตอนนั้นอยู่ม.4 แล้วก็โรงเรียนเนี่ยเขาก็มาคัดแบบเด็กไปแล้วหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นเป็นรายการที่ เป็นเรื่องของสิ่งประดิษฐ์ที่เอาไปทำให้มูลนิธิก็คือเป็น feel ทำความดี volunteer อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จปุ๊บก็มีพิธีกร ที่ชื่อดังมากเราฟ้าก็แอบปลื้มมานานมาก
ใคร
อยู่ในนี้ละค่ะหนึ่งคน
เฮ้ย เฮ้ย ใครอะเลโอเหรอหรือใคร
ถ้าอยู่ในนี้ก็ต้องเป็นพี่นิกกี้
ไม่ใช่ผมไม่เคยมีอีเวนต์ไม่ใช่ผม
ลองล้วงดูก่อนลอง
ล้วงดูก่อน
โอเคพิธีกรคนนั้นหน้าตาดีไหมครับ
ดีค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้ชายค่ะ
แก่หรือยัง
แก่ไหม
ตอนนั้นไม่แก่ค่ะ
ตอนนั้นไม่แก่
ตอนนั้นไม่แก่
และปัจจุบันแก่หรือยังครับ
แล้วตอนนั้นหนูชอบเขามากไหม
ชอบ
แล้วตอนนี้ยังชอบไหม
ชอบค่ะ
วิ ตายแล้วเลโอ ขอให้เป็นกู
ตอนนั้นอยู่มอะไรครับ
อยู่ม.4 ค่ะ
อยู่ม.4 รายการของแกมมี่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณจะกลับมานี่คุณฝั่งนี้
ไม่เอาผมลุ้นอยู่
ชื่อรายการรถโรงเรียนหรือเปล่าครับ
รายการช่องอะไร
GMM ไง
ชื่อรถโรงเรียนหรือเปล่า
ไม่คุ้นครับผมเลโอ
5 วิสุดท้าย 3 2
คนนี้แหละ
ไม่คุ้นครับผม
หมดเวลาครับหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว ตอนนี้พวกคุณต้องทายแล้ว
เขาจริงมาเยอะแล้วเขาอาจจะต้องไม่จริงมา ปวดแล้วกันนะปวดแล้วกันผมว่าไม่เคยเจอถ้าเจอเราต้องจำได้ อ่ะปวดเล่น
สรุปเลยนะครับสมัยก่อนนะครับน้องฟ้านะครับเคยเป็นตัวแทนของโรงเรียนนะครับจนไปได้ร่วมงานกับพิธีกรชื่อดังและเขาก็ชอบมาก ชอบจนถึงวันนี้ จริงล้วนหรือปวดเล่นครับ
ยังหน่อยนะ <laughs> จริงล้วนค่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
เรื่องจริงทุกเรื่อง
และในฐานะที่พวกคุณทายไม่ถูก
อะไรวะ
ก็คือจะไม่รู้จักพิธีกรคนนั้นว่าคือใคร
ไม่ได้ต้องรู้อยากรู้เรื่องจริง
มีหลักฐานมีหลักฐาน
เรื่องจริงเป็นยังไงเรื่องจริงเป็นยังไง
เอาละหายมา
อย่าเพิ่ง
เปิด
คุณหรือผมคุณหรือผม
จากคำบอกเล่าของฟ้านะครับเบาะแสก็แคบมากๆแล้วล่ะครับจนทำให้ตัดช้อยส์เหลือแค่นิกกี้กับเลโอเท่านั้นแต่ใครจะเป็นคนที่ฟ้าเคยร่วมงานด้วยก็มาดูที่หลักฐานชิ้นแรกจากจอสกันเลย
1 2 3
ปั๊บ เลโอ เลโอ
ทำไมจำไม่ได้ถ้าจำได้ก็ชนะไปแล้วเนี่ย
โอ้จำไม่ได้เลยอ่ะ
เล่าฟังหน่อยหนูปลื้มพิธีกรคนนี้เหรอ
ค่ะก็อย่างที่บอกว่า
ครับ
เราเคยร่วมงานกับพี่เลโอคนแรกถามว่าในวงการบันเทิงอ่ะฟ้าร่วมกับพี่เลโอคนแรกเลยใช่แล้วอย่างที่บอกว่าเจอกันแล้วเขาก็คือน่ารัก คือดีกับทุกคนเนี่ยไปกัน 3-4 คนใช่ไหมเนี่ยเขาก็ดีกับทุกคนคือไม่ได้แบบเลือกปฏิบัติอะไร
ไม่แต่ว่าตอนนี้ความทรงจำเริ่มกลับมาแล้วเทปนั้นที่ไปทำความดีที่มูลที่บ้านนกขมิ้นนะที่ไปเอาเหมือนเอาของอะไรไปให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ยต่างๆช่วงหนึ่งในรายการเวคคลับสมัยก่อนนะครับ
ถ่ายรูปอีกทีไหมแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
ย้อน
อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งในชีวิต